จาก เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะกำลังจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดิน สอง ไร่นะคะ จะตั้งอยู่ที่ บ้านหนองกลางดอน ตำบลบ้านวัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางอยู่นะคะ สตาร์ทจากด้านหน้าโลตัสเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ยูเทิร์น เพราะว่าพี่นัทจะไปถนน สองศูนย์หกแปด ใช่ไหมคะ ระหว่างนี้เส้นทางนี้นะคะ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร เอ่อ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาที หรือว่า ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ คุณผู้ชม เราก็จะขับไปแบบไม่ได้รวดเร็วนะคะ แบบค่อยๆไปนะคะ เพราะวันนี้นะคะ อยากจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศที่ดินของบ้านหนองกลางดอนค่ะ จำ ตำบลบ้านวัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณผู้ชมจะได้ชมเส้นทางนะคะ แล้วก็ ถนน เส้นต่างๆที่เราจะเชื่อมต่อไปที่ดินแปลงนี้ค่ะ จากตัวอำเภอโนนไทยประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ชมแบบยาวๆเลยค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้แหม่มกำลังพาคุณผู้ชมไปถนน สองศูนย์หกแปด นะคะ จะเป็นถนนที่เราจะใช้เดินทางไปที่ดินตำบลบ้านวังนะคะ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ คุณผู้ชม วันนี้ก็ใช้ระยะ เวลาในการเดินทางประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ จากตัวอำเภอโนนไทยค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แหม่มก็จะพาคุณผู้ชมไปชมแบบสบายๆนะคะ เหมือนเราเดินทางไปท่องเที่ยว พร้อมๆกันนะคะ ให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นถนนหนทางนะคะ เส้นทางที่เราจะไปที่ดินแปลงนี้นะคะว่าเราจะต้องผ่านถนนสายหลักหรือว่าสายรองมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้แดดดีค่ะฝนไม่ตกนะคะ ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ สิบโมงห้าสิบสองนาทีนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะได้ที่ดิน ปลูกบ้านสวนยามเกษียณนะคะแหม่มแนะนำแปลงนี้เลย เพราะว่าทำไมถึงแนะนำแปลงนี้ เพราะว่าเป็นแปลงที่เขาแบ่งโฉนดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พร้อมโอนเลยนะคะ จะแบ่งเป็นแปลงละสองไร่นะคะคุณผู้ชม แปลงละสองไร่นะคะ มีโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะโฉนดคุดแดงนสสี่จค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมชมการเดินทางไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากทราบข้อมูลด้านไหนนะคะ แอดไลน์นะคะ เบอร์โทรของแหม่มค่ะ ศูนย์หกสาม ขออภัยคุณผู้ชมค่ะ เราไลฟ์สดสัญญาณก็จะขาดหายเป็นบางช่วงนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ เขาเรียกว่าถนน สองศูนย์หกแปด นะคะ จะเป็นถนนจากโนนไทยไปหนองสวง หรือว่า ขามทะเลสอนะคะคุณผู้ชม ขามทะเลสอด่านขุนทดเนี่ยใช้ถนนเส้นนี้เดินทางได้เลยนะคะ ถนนสองเลนรถสวนกันได้ นะคะ เชื่อมต่อถนนสุรนารายณ์นะคะคุณผู้ชม ถนนสุรนารายณ์เนี่ยเราก็มาจากในตัวเมืองโคราชนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปชัยภูมิได้ ให้คุณผู้ชมได้รับชมบรรยากาศสดๆเลยนะคะว่าเวลาเราจะไปชมที่ดินนะคะ เราเดินทางลำบากหรือเปล่านะคะ แปลงนี้ราคาถูกนะคะคุณผู้ชมแหม่มไม่ได้พิมพ์ราคาแจ้งเอาไว้ แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรสอบถามนะคะ หรือแอดไลน์ได้นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรเดียวกันก็คือ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแปด นะคะ คุณผู้ชมอยากทราบข้อมูลด้านไหนเกี่ยวกับที่ดินนะคะ หรือว่าอสังหาบ้านต่างๆที่แหม่มขายอยู่ โทรสอบถามได้ตลอดเลย แปลงนี้จุดเด่นอย่างที่แจ้งคุณผู้ชมเบื้องต้นค่ะ ก็คือเขาจะมีถนน เอ่อ ถนนสาธารณะติดกับแปลงที่ดินอยู่แล้ว ก็คือที่ดินแปลงนี้ไม่ได้ตาบอดนะคะ เป็นที่ดินที่ติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ แล้วก็ข้อสำคัญเลยนะคะ แปลงนี้แบ่งโฉนดเรียบร้อยแล้ว เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จพร้อมโอนนะคะ ราคาขายถูกมากๆ เพราะว่าเป็นโฉนดคุดแดง แล้วแบ่งเขาเรียก อ่า แบ่งโฉนดมาจากแปลงใหญ่เป็นแปลงเล็ก ปัจจุบันนี้นะคะจะว่างอยู่ สี่ แปลงเท่านั้น ว่าง สี่ แปลง แปลงละ สอง ไร่นะคะ กำลังดีค่ะ สอง ไร่เนี่ยเราก็ปลูกบ้านสวน ปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้นะคะ ใช้ชีวิตแบบให้มีความสุขนะคะ ในช่วงยามเกษียณของเราก็ได้ หรือเราจะยังไม่เกษียณ แต่เราอยากจะแบบเหมือนมาเที่ยวนะคะคุณผู้ชม เราสามารถจะทำเป็นเหมือนรีสอร์ทส่วนตัวได้นะคะ แล้วก็มาพักในสถานที่ของเราได้เลย วิว วิวบริเวณที่ดินเขาจะเป็นวิวทุ่งนานะคะ วิวทุ่งนา วิวต้นตาล แปลงนี้จะอยู่ใกล้ๆน้ำไฟนะคะ ประมาณ สองร้อยแปดสิบเจ็ด เมตร จากถนนลาดยางในหมู่บ้าน สองร้อย กว่าเมตรเนี่ยไม่ไกลนะคะ เพราะว่าแปลงนี้เขาก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม เราก็สามารถที่จะต่อขยายไฟฟ้าได้นะคะ คือไม่ได้ไกลที่จะต่อไม่ได้นะคะ เราสามารถต่อขยายได้ แล้วก็อนาคตเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ ฉะนั้นแปลงนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่กำลังต้องการเนื้อที่ประมาณ สอง ไร่ เพราะว่าแบบว่าจะมีลูกค้า สอบถามเยอะมากนะคะคุณผู้ชมว่า มีแบบ สอง สมมติแบบขาย สิบ ไร่อะแบบขายอยู่ สิบ ไร่อย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมก็จะบอกว่า อยากได้ สอง ไร่มีหรือเปล่านะคะ ตอนนี้มีแล้วนะคะคุณผู้ชมมีแล้วนะคะ เป็นโฉนดด้วยนะคะ แบ่งเรียบร้อยเลย โอนได้นะคะ พร้อมโอน ที่ดินเนี่ยเวลาขายเราจะขายอยู่สองอย่างนะคะ จะขายอยู่สองแบบสำหรับแบบนะคะ เรื่องการแบ่งโฉนด คือจะขายแบบแบ่งโฉนดเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างแปลงนี้คือแบ่งโฉนดเรียบร้อยแล้ว และจะขายแบบแบ่งกรรมสิทธิ์ร่วม แบ่งกรรมสิทธิ์ร่วมหมายความว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะขาย แต่ว่าแบบก็จะมานำเสนอลูกค้าเพื่อความสะดวกในการซื้อขายนะคะ แบบมาเป็นตัวแทนของผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อ ฉะนั้นเราก็จะทำอย่างไรก็ได้นะคะ ให้ผู้ขายได้รับเงิน เอ่อ เท่ากับยกแปลงตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้ซื้อนะคะ ซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าแปลงไหนที่ หน้ากว้างนะคะคุณผู้ชม ถ้าแปลงไหนหน้ากว้างนะคะ สามารถแบ่งแบ่งครึ่งหนึ่งได้นะคะ แหม่มก็จะแนะนำถ้ามีลูกค้าสนใจอยากจะแบ่งด้วยกันพร้อมๆกันเนี่ย เราสามารถที่จะแบ่งขายได้เขาเรียกว่า แบ่ง ขายแบบกรรมสิทธิ์ร่วมนะคะ ก็เราจะใส่ชื่อของผู้ซื้ออะค่ะ เอาไปไว้ด้านหลังโฉนดเลยนะคะ แต่เวลาที่เราไปทำเรื่องโอนกรรมสิทธิ์นะคะคุณผู้ชม เราโอนกรรมสิทธิ์จากเจ้าของเก่า ที่เขาขายให้กับลูกค้าใหม่เนี่ย เราจะยังไม่ได้โฉนดกลับบ้าน เราจะต้องรอรังวัดใหม่ ก็คิวรังวัดโดยประมาณสองเดือนค่ะคุณผู้ชมอ่าเราก็จะต้องมารังวัดด้วยกันอีกนะคะ ก็แต่เราจะต้องตกลงกันให้ได้ก่อนว่าอ่าคนนี้เอาด้านซ้ายมือ อีกคนจะเอาขวามือนะ คือถ้าเราซื้อพร้อมกันเนี่ย เราต้องตกลงกันให้ ให้เข้าใจกันก่อน แล้วก็คนที่ได้แปลงคงเนี่ยจะต้องยอมรับ ในเนื้อที่ดินที่คงเหลือได้ อาจจะได้เท่าเดิมมากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมนะคะ ฉะนั้นอีกหนึ่งคนที่เป็นแปลงคงเนี่ยค่ะ ก็จะต้องแบบยอมรับได้นะคะ เราถึงจะตกลงซื้อขายในลักษณะแบบนี้ได้ แต่ถ้ากรณีของที่ดินบ้านหนองกลางดอนสองไร่แปลงเนี้ยคือเขาแบ่งโฉนดมาเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าชอบแปลงไหนสาธุค่ะ เราไหว้ศาลลูกค้าชอบแปลงไหนลูกค้าก็ซื้อแปลงนั้นนะคะ เนื้อที่จะแปลงละสองไร่ กว้างกว้างยาวเนี่ยคล้ายๆกันเลย เพราะว่าเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามผืนผ้านะคะคุณผู้ชม เวลาที่เราดูในรูปโฉนดนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ของแหม่มเองที่แหม่มได้ไปดูที่ดินมาหลายๆแปลงนะคะ บางทีเราดูในรูปแปลงโฉนดเนี่ย อาจจะดูเหมือนไม่ไม่เละเอ่อไม่ใหญ่นะคะ แบบบางทีบางแปลงอาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมก็ได้ บางทีอาจจะแบบ คดเคี้ยวนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ เวลาเราไปดูที่ดินจริงๆอะค่ะ มันจะใหญ่อยู่แล้ว จะกว้างอยู่แล้ว เพราะว่าในโฉนดเนี่ยเขาเป็นภาพย่อ เป็นภาพย่อส่วนนะคะคุณผู้ชม แต่เวลาเราไปใช้ประโยชน์จริงๆก็คือก็จะกว้างขวางนะคะ ถ้าถ้ายิ่งมีจำนวนไร่เยอะอ่ะตอนนี้ให้คุณผู้ชมชมการเดินทางไปก่อนนะคะ ถนนเส้นนี้คือถนน สองศูนย์หกแปด นะคะ โนนไทยหนองสวง หรือว่าโนนไทยขามทะเลสอ เราจะมีที่ดินขายอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะพี่นัทห้าไร่นะคะ ประมาณ ห้า ไร่นะคะ เป็นที่ดินถมแล้วด้านซ้ายมือนะคะคุณผู้ชมติดถนนเส้นนี้เลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะบอกว่าอยากได้ที่ดินติดถนนหลักแบบนี้นะคะ ก็มีแปลงนี้แนะนำเขาถมสูงนะคะ ถมแบบว่าถมสูงเกิน สอง เมตรนะคะ แบบสูงมากๆนะคะ ถมสูงกว่าถนนตรงนี้อีกนะคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ดินบ้านวังนะคะอ่าเป็นที่ดินบ้านหนองกลางดอน ตำบลบ้านวังนะคะ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่นาการเกษตรเหมาะกับการปลูกบ้านสวนยามเกษียณ แบ่งโฉนดเรียบร้อยแล้ว เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จพร้อมโอนนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษก็คือว่าฟรีค่าโอนภาษีนะคะ ฟรีค่าโอนภาษี ลูกค้าจ่ายเฉพาะค่าที่ดินเท่านั้นนะคะ ค่าโอนภาษีเนี่ยคือเจ้าของออกให้ฟรีเลยนะคะ ไม่ไม่ลูกค้าไม่ต้องชำระ
น่าจะเข้าเขตบ้านวังแล้ว
ค่ะ อะไรนะคะ
เข้าเขตบ้านวัง
เข้าเขตบ้านวังแล้วอีก สี่จุดแปด กิโลเมตรค่ะ อันนี้วัดอะไรคะพี่นา วัดตำบลบ้านวัง อันนี้เขาเรียกว่าวงเวียนอะไรเปล่าพี่นะคะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ยัง วงเวียน หนองสูงอยู่ข้างหน้า
อ้าวเหรอ วงเวียนหนองสวงอยู่ข้างหน้า อันนี้เราเข้ามาทาง เอ่ออนามัยบ้านวังนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาทางอนามัยบ้านวังเลย
วัง
นี่เขาจะมีป้ายบ้านวังอยู่แล้ว ตำบลบ้านวังนะคะ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา เข้ามาในหมู่บ้านนะคะ ที่เราจะไปทางไหนนะพี่นะที่มันจะมีดอกอะไรนะเหลืองๆอ่ะสวยๆอะเนาะที่เราเคยไปอ่ะแหม่มเคยมาตำบลบ้านวังหลายครั้งแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแหม่มขายที่ดินไปหลายแปลงแล้วของบ้านวังนะคะ รู้สึกว่าจะขายไป แปลงละสิบไร่สิบไร่หกสิบห้าตารางวาหนึ่งแปลงสิบสามไร่ยี่สิบสามตารางวาหนึ่งแปลงสิบเจ็ดไร่หนึ่งงานสี่สิบสี่จุดหนึ่งตารางวาหนึ่งแปลง อันนี้คือขายไปแล้วสามแปลงสำหรับที่บ้านหนองกลางดอนค่ะสำหรับที่บ้านหนองกลางดอนคือหมู่บ้านเดียวกันเลยนะคะ ขายไปแล้วทั้งหมดสามแปลง ประมาณสิบ ยี่สิบ สามสิบ เกือบสี่สิบไร่นะคะ ขายไปเกือบสี่สิบไร่นะคะ แต่ว่าราคาถูกนะคะคุณผู้ชม
โอ้มะขามยักษ์
สาธุว่าอู้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย มะขามเหรอพี่นัท
<laughs>
อู้ใหญ่มากเนาะ นี่เราเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะคะคุณผู้ชม เราเคยขายที่ดินตำบลบ้านวัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ที่หมู่บ้านหนองกังดอน แหม่มกับพี่นัทขายไปเกือบสี่สิบไร่แล้วนะ ขายให้ลูกค้าราคาถูกนะคะคุณผู้ชม ขายราคาถูก เพราะว่าเป็นเจ้าของดั้งเดิมเลยนะคะ เป็นเจ้าของดั้งเดิม ขายถูก ขายแบบคนซื้อก็คุ้ม คนขายก็แฮปปี้อย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม เราก็แบบหน้าที่ของแหม่มกับพี่นัทก็เหมือนแบบว่าทำให้ผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะ ได้ได้มาแลกเปลี่ยนในสิ่งที่ต้องการทั้งสองฝ่าย ผู้ขายก็อยากได้เงินเอาไปใช้จ่ายใช่ไหมคะ แบบว่าอาจจะมีภาระอ่ามีภาระติดติดจำนองอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในบางแปลงนะคะคุณผู้ชม ส่วนผู้ผู้ซื้อนะคะก็มีเงินสดอยู่แล้วนะคะ แต่อยากจะมีที่ดินนะคะ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะคุณผู้ชมก็คือได้ได้ของดีได้ของที่มีคุณภาพกลับคืนไปทั้งคู่อยู่แล้ว อ่ะตอนนี้เราเข้ามาในชุมชนบ้านวังนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าถนนเขาจะกว้างขวางมากๆเลย เป็นคอนกรีตอย่างดี
ทำเพิ่งทำเสร็จนะเนี่ย
โอ้อันนี้เหมือนจะเพิ่งทำใหม่หรือเปล่าเนาะ บ้านวังก็ใหญ่เหมือนกันนะ หมู่บ้านหมู่บ้านเออตำบลบ้านวังนี่ใหญ่นะ อยู่ใกล้ด่านขุนทดเหมือนอุ๊ยเขาทำอะไรนั่นน่ะพี่นัท
ทำฝายค่ะ
ทำฝาย โอ้ลูกค้าโชคดีนะเนี่ยตรงนี้เขาทำฝาย โอ้โฮอลังมากนะคะอุ๊ยๆเดี๋ยวๆ
ใหญ่มากฝาย
ถ่ายรูปไว้ก่อน อันนี้เขากำลังทำอะไรฝายเหรอพี่นัทดูตรงไหนว่าเป็นฝาย ฝายกั้นน้ำอย่างงี้เหรอ โอ้เขามีการพัฒนานะคะคุณผู้ชม เขามีการพัฒนานะเดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อน อ่าถนนเขาก็ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนี่โครงการของเขานะคะ ถนนนี่ถือว่าถนนใหญ่นะกว้างขวางอันนี้เป็นทางเข้า ในชุมชน อันนี้เขาปลูกอะไรกันบ้างพี่นัท
มันสำปะหลังแล้วก็ข้าว
อ๋อปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ข้าว
ใช่บ้านหนองกลาง
อืมเข้าสู่บ้านหนองกังดอนแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาออกได้หลายเส้นทาง
อืม
อันนี้คลิปจากคลิปนี้เรามาอีกเส้นทางหนึ่งที่จำได้ว่า
เราไม่ได้ไปเส้นทางเก่าใช่เปล่าคะ
ใช่
อ๋อเรามาอีกเส้นทางหนึ่ง
นี่ไงออกหน้าวัดพอดีถ้ามาตรงนู้นเรา
เออ ใช่ๆเรามาทางนี้
เรามาทางนี้
จำได้อ้าวจริงๆเราเราไม่เคยมาทางนี้เนาะพี่นัท
ใช่ทางนี้ทางใหม่
ไม่เคยมาทางนี้เออทางใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิม ออกหน้าวัดพอดีเลยแล้วเราวิ่งไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว
อืม ค่ะ
พี่จำต้นไม้ได้นะคะเนี่ย <laughs> ถ้าต้นไม้ยังอยู่นะ <laughs>
ต้นไม้ไอ้อยู่ด้านซ้ายใช่ปะ อืม เส้นทางเขาก็ดีตลอดเส้นทางอะ
แถวๆนี้แหละครับ
เขาตัดต้นไม้ไปแล้วเปล่าพี่นะ
ใช่ครับนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เข้าไปนิดเดียวเนี่ยตรงต้นยูคาเนาะ ใช่ปะ ตรงต้นยูคานั่นแหละ แถวๆนั้นอะเพราะว่าตอนที่เรามาตอนนั้นเขายังปลูกไม่โต
ใช่ครับ ใช่ไหมคะ ตรงนี้
ใช่แล้ว ไหนดูตรงไหน
ยังไงเสา
เอาไปอีกไปอีกหน่อย ก็อยู่ใกล้ๆเอง อุ้ย
ไหว โรยดินขึ้นหน่อย
เขาปักเสาไว้นะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สองสองสอง หนึ่งไร่สาม สามงานยี่สิบเจ็ด สองสองสอง ยี่สิบสองยี่ยี่สิบสอง สิบแปด หนึ่งไร่สามงานยี่สิบเจ็ดโอเค ไร่สามงานยี่สิบเจ็ด สองสอง กำลังดูว่ามีแปลงกี่ไร่บ้างที่เหลือ สองสองสองหนึ่งไร่สามงานยี่สิบเจ็ดโอเคถูกต้อง หนึ่งไร่ สองสองสอง สองไร่สามสิบสามเอา อันนี้ทำไมเป็นสองไร่สามสิบสาม หนึ่งไร่สองงานยี่สิบเจ็ด หนึ่งไร่สองงานยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวนะดูก่อนโฉนดอันไหนกันแน่ โอ้ย หนึ่งไร่สามงานยี่สิบเจ็ด สองไร่สองไร่สองไร่โอเค โอ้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  ถนนเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้พัฒนานะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็พัฒนาค่ะ อืมเขามีโอกาสพัฒนาอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นถนนสาธารณะเอาวิวสวยนะเนี่ยพี่นัทไอ้นั่นเสาไฟฟ้าหรือเปล่าพี่นัทนู่นน่ะ
ใช่ครับ
ใกล้ๆเนาะเสาไฟฟ้าก็อยู่ใกล้ๆเอง
อย่างนี้เลยครับ
โอเค แต่ว่าแปลงหนึ่งไร่หนึ่งไร่น่ะมีลูกค้าซื้อไปแล้วนะพี่นัทพี่นัทต้องดูแปลงพี่นัทต้องดูแปลงสองไร่สองไร่สองไร่อ่ะ
อยู่ตรง
อ่าเดี๋ยวเราต้องดูแปลงสองไร่สองไร่สองไร่โอเคเดี๋ยวพาลูกค้าไปดูก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะ